ตำปูเด้อพี่น้องเอ้ยใส่มินิครับมื้อนี้ตำปูดาวพะนะพี่น้องแม่พระสินจัดให้ครับมื้อนี้อุ้ย น้ำซ้ำปื้อปื้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กินตำปูดาวครับมื้อนี้อุ้ยใส่มินิเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ลัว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  ฮะมานี่กองตุ่มกลุ่มพี่น้องเอ้ย แซ่บๆกันครับ สวัสดีครับเห็นพอแฟนแฟนผู้ติดตามสู้คู่สุคนครับมื้อนี้ครับบ่าวปุ้ยครับพาพี่พาน้องครับเนี่ยเอ๋ยเนี่ยอายสู้คู่สุคนครับมื้อนี้มากิน ตำปูเด้อพี่น้องเอ้ยใส่มินิครับมื้อนี้ตำปูดาวพะนะพี่น้องแม่พระสินจัดให้ครับมื้อนี้อุ้ย น้ำซ้ำปื้อปื้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ใส่มินิจักหน้อยครับเพราะว่าบ่เป็นใส่ใหญ่ปานใดครับซ้ำนี้แหละครับพอดีตำ เข้าเครื่องง่ายครับพี่น้องเนี่ย นี่แม่พระสินเป็นผู้ตำเด้อพี่น้องเอ้ยให้พี่ให้น้องมึงจักเล็กจักน้อยครับเนี่ย นี่ครับ แม่พระสินปาดออกครับตัวละคำตัวละคำพอดีครับเนี่ย มาแซ่บๆกันครับมามานี่พี่น้องเอ้ย ตำปูครับตำปูดาวปะนะมันว่าแม่พระสินจัดให้ครับพี่น้องแซ่บๆกันครับมื้อนี้ ลองกันนะน้ำคือซ้ำปื้อๆพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เอาสีรสชาติจัดๆจักหน่อยครับ สีเปรี้ยวๆสมละไปพี่น้องบ้านเฮาว่า <laughs> มาพี่น้องมา อืม ปูสดๆครับ ยำบอกเนื้อมันหวานพี่น้อง ขออนุญาตไข่เด้อพี่น้องเอ้ย ผักกาดขาวครับ ตวยน้ำออกไปครับพี่น้องตวยน้ำ แต่ว่าน้ำไม่หลายแล้วครับมันแสบ บ้า บรรยากาศดีครับช่วงเช้าๆมา หาหญ้าหายูมากพี่น้องเอ้ยใส่งัวให้ควายครับ ฝนก็บ่ตกคือเก่าแล้วครับเมื่อคืนก็มาลือตื้อเต้ามา ทีมงานมาตึกแหนี่แหละพี่น้องเอ้ยว่ากันหอบกล้องเขาเรียน อืม โอ้น้ำซ้ำปื้อๆครับน้ำ ปลาแดกครับพี่น้อง ตามครับ ใส่มินิเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับมื้อ โอ้ หน่อยให้ใหญ่ก็แซ่บคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ฝีมือเบ้ยแม่มันสินเลยพี่น้องเอ้ย อืม บ้า ของของน้อง โอ้รสจัดคักพี่น้องเอ้ย ถือน้ำลงไปข้อหองจอกเลย สากำลังบกเลยพี่น้อง <coughs> ปลาปืนดูดน้ำออกครับ กำลังบก ถ้าฝนตกมาอยู่ดีไม่แห้งครับเอาปลาเค็งลงพี่น้องเอ้ย ว่ามันเห็นผลหรอว่าปุ๋ยเลี้ยง พูดหลายเอาไงครับ แต่กินอยู่พี่น้องแต่แม่ไงครับ น้ำกำลังบกบกเอิญทีมงานมาจับบัดพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนั่นกินยากับพี่น้อง ฟ้าห้องเฮิมเฮิมมาก มันเลยเท่ามา แม่มสูบน้ำบกบนน้อวะ คันแท้ขาดบนนี้เราเด้อวะ มาลอกปอกแปกมาลอกปอกแปกซ้ำเหนียวจักจันล่ะพี่น้องเอ้ย เสียซ้ำบาดบ่ตกอีกโอ้ย ตกยากตกซ่า ถ้าได้ฝนดีก็ไข่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย รอบังเด้อพี่น้องเอ้ย ตำปูครับมื้อนี้ตำปู ตำปูดาวครับมื้อนี้ ใส่มินิจักหน่อย โอ้ ข้อห้องเลยพี่น้อง จ่อออกเลย แก่แดดครับแก่แดด ตัวน้อยอยู่พี่น้องแต่ว่าเนื้อแน่นครับ กิ้วแต่แก้วเพิ่นว่า ตำใส่หอมเปรย์ครับพี่น้องถึงกินห้อยห้วยครับพี่น้องล่มมาก ตามพี่น้อง กล้ามหน่อยเนี่ยก็แน่นครับ มาเด้อสู่ผู้สุขคนแล้วครับ นอกประเทศในประเทศคุณน้องมันสินวานครับ ต่อไปจะไปขอฝากช่องน้ำหนองมันสินอยู่พี่น้องเลย <laughs> อืมเอียงกำลังมากครับ โอ้ สายยางหลุดแล้วพี่น้องเหี่ยมเหี่ยมอยู่สาม เอากินน้ำปีน้ำนองกันครับ จับปลากันเด้อครับ โอ้ยมีปลาบูพี่น้องเลย นี่กินหลายก็เห็นปลาซิ่วอยู่ดอกพี่น้อง อืม แต่วันนี้มาขมแต่พี่น้อย โอ้เผ็ดพี่น้องแต่ว่าแซ่บครับ บ่เผ็ดบ่แล้วพี่น้องดับคาว อืมแล้วก็เครื่องพี่น้อง โอ้ กามแข็งครับ ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเอ้ย กราบบอกครับพี่น้อง กามแข็งแต่เนื้อยังนุ่ม อืม เดี๋ยวเหนียวหน่อยนึงครับ โอ้ <coughs> ขอการลองซองพี่น้องเลยยังไงก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามติดชมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักจุผักครับพี่น้องมื้อนี้ตำปูครับตำปูดาว ฝีมือแมวซินครับพี่น้องจัดไปคำขอตามคำคูครับพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยลองมึงนะครับเด้อพอดีว่าว่าปุ้ยว่าพูดไปหรอกลองมึงกันนะนึกแต่ว่าบ่าวปุ้ยว่าตำปูตำปูตำปูดาวเป็นยังไงว่าได้อพี่น้องเด้อ ใส่ปลาแดกสิปุกๆจักหน่อยครับ ออกสีสีไปเลยพี่น้องรสชาตินั่งจัดครับสีสีเผ็ดๆจักหน่อยอ๋อขอขอบบุญขอบคุณอีกรอบหนึ่งครับที่ติดตามติดชมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับคลิปนี้ครับไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าครับพบกันไหมครับ โชคดีมีความสุขพี่น้องอย่าเก็บอย่าไขอย่าจนละลำรวยสู้ขู่สุขคนครับสวยวันสวยขึ้นรูปละล้อเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับจิ้วจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์นะไปเด้อพี่น้อง